ครับผมทำเพลงทั้งหมดนี้มาเพื่อวันนี้วันเดียวจริงๆนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีฟูดิวัลอีกจะเอาลึกกว่านี้อีกนะฮะเป็นเพลงที่ไม่เคยออกเลยดีกว่านะ มีอีกเพลงนึงครับจริงๆเราผมเตรียมไว้มากกว่านี้แต่ว่าผมดูเวลาผิดนะครับนึกว่าได้เล่นหนึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆได้เล่นแค่สี่สิบนาทีนะครับผมก็เริ่มตัดออกนะครับแต่ผมได้ตัดเพลงที่ฮิตที่สุดออกไปให้หมดเลยนะครับ วันนี้ต้อง เป็นคอนเสิร์ตเพลงไม่ฮิตอย่างเดียวนะครับมีความฝันครับว่าวันหนึ่งจะทำคอนเสิร์ต side B นะครับอาจจะเป็น เออ ตั้งชื่อไว้แล้วด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตสแตมไม่มีความคิดนะครับ เราก็จัดกันสบายๆก็มีกันแค่พวกเราอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคมาเพลงต่อไปก็อยู่ในชุดไซไฟเหมือนกันนะครับแชมป์ครับ one two เฮ้ยขึ้นไงนะลืมละ อ่าโอเค one two three สามสิบสององศาฟ้าเล็งหายน้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำทฤษฎีพูดกันมาฉันจะลองทำตาม กับหัวใจเธอที่แข็งเกินไปเยือกเย็นกว่าทุกทุกอย่างฉันจะลองล้อมละลายเผื่อว่าจะพอมีทางเติมความร้อนเทความรักอบอุ่นเทลงไป ทำลายความเยือกเย็นด้วยหัวใจแต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายมันไม่กลายเป็นความรักฉันอบอุ่นไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักจนหัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งที่ฉันเย็นชานั้น ฉันควรทำยังไง เฝ้าดูแลคนที่คอยแคร์รับฟังคำปรึกษา เพราะคอยหลายชั่วโมงหัวใจยังอ่อนโยนไม่หวังอะไรคืนมาแค่อยากรู้ ปราสาทสีขาวที่เธออยู่สูงแค่ไหน จะทำลายกำแพงบุกเข้าไปแต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายมันไม่กลายเป็นความรักฉันต้องอุ่นไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักจนหัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งเธอช่างเย็นชาอย่างนั้น ฉันควรทำยังไงจะหนีเธอไปไกลๆจะหนีเธอไปที่ไรต้องย้อนมา เมื่อสายตาเธอเช่นนั้นวันเวลามันช่างไร้อารมณ์เป็นบ้ายัง ชาจนฉันลืมไม่ได้ ทุกคนชูมือขวาขึ้นเหนือหัว One two three เจ้าหญิงน้ำแข็งแค่เพียงแค่เดินมาสบตาที่เดียวจากไปฉันเรียงนั้นลงทางกลางหิมาลายเห็นดาวสั่นไหวไม่ห้ามความ ยากยากเธอเหยียบลงไปนั่นจะทำให้ปูนซีเมนต์กลายเป็นหิมะเจ็ดชั้นทำให้เมืองไทยกลายเป็นแอนตาร์กติกทำให้พลาสติกกลายเป็นผลึกคริสตัลมีคนมากมาย ฝันจะเป็นเจ้าชาย รอเธอรอได้ได้เป็นแค่องครักษ์ ส่วนฉันนั้นไม่แคร์แค่อยากจะดูแลองครักษ์เธอทุกวันที่โปรดเธอมามาได้โปรดเปิดประสาทคือนอกประตูมันหนาวจะตายอยู่แล้วได้โปรดเธอเปิดข้างในใจ ทำลายกำแพงให้ฉันเข้าไป ได้ไหม แต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายมันไม่กลายเป็นความรักฉันอบอุ่นไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักจนหัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งเธอช่างเย็นชาอย่างนั้น ฉันควรทำยังไง ฉันควรทำยังไง จะต้องทำแบบไหน ฉันควรทำยังไง หัวใจเธอถึงจะละลาย ขอบคุณมากครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สองนะครับ